สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอังคารนะ ผมก็มาทำงาน แต่วันนี้ผมอ่ะ จะไป ซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างอะนะ อยู่เดี๋ยววันนี้รถรถคันที่ผมเคยถ่ายให้ดูอะว่า เป็นพวกรถขายอุปกรณ์รถเครื่องมือช่างอะนะ วันนี้เขาจะมาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปซื้อของในนั้น แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า ในนั้นมันมีอะไรบ้าง มันเป็นยังไงบ้างอะนะ ถ้าเขาให้ถ่ายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมดูแล้วกันนะครับ ว่าในรถคันนั้นมันจะมีอะไรบ้าง นะครับ นี่นะครับมาแล้ว รถที่ผมบอก อันนี้นะ แต่เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปซื้อ แต่ต้องถามเขาก่อนว่าเขาให้ผมขึ้นไปถ่ายไหม ไม่แน่ใจว่าถ่ายได้หรือเปล่า นี่ คันใหญ่มากอะ มันคือรถหกล้ออะครับ รถหกล้อใหญ่ๆเลยอะ เออเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่าย ขึ้นไปซื้อของละ เสียตังค์แล้วทำของหาย I review this uh, inside YouTube.
Huh?
Yeah, yeah, you can video.
Yeah, sure. Thank you. อันนี้ครับ เขาให้ผมเข้าไปถ่ายได้อ่า นี่
What, he puts it online or what?
Yeah, yeah, the YouTube channel.
Oh, sorry. Hey.
Puts it on his YouTube channel.
Yeah.
Yeah.
There you go.
Hey. Huh? I need to find. You remember? Yes.
He lost another one.
<laughs> I Oh.
He lost another set of pliers. Which one?
<laughs>
Yeah.
These, right?
Yeah, it's
This one, right?
yeah, yes. I need.
Yeah. It's nice on the same truck too. And that's two fifty.
อันนี้นะครับที่ผมทำหายไป ผมต้องซื้อใช้ <laughs> ที่อู่วันนี้ เร็ว ข้างในก็เขาจะมีของ เต็มไปหมดเลย นี่ก็จะมีเครื่องมือ เครื่องมือของยี่ห้อต่างๆนะ หลายอย่างอยู่ในนี้
On the Nike Golf. Oh.
มีเสื้อด้วยนี่ที่อู่เขาก็มาช้อปปิ้งกัน เป็นช้อปปิ้งกันยังอยู่ในห้างเลย
To to uh
ว้าว
to go bike somewhere in Austin at the Circuit of America.
นะครับ ว้าวนี่คือผมก็จะพยายามถ่ายให้ครบทุก ซอกทุกมุมที่เขามีนะ
I saw it the other day on Instagram. I was like,
อันนี้ก็เป็นเสื้อพวกเสื้อผ้า แบรนด์เขา
that's badass.
ที่เรามีขายแล้วก็มี
I was like,
พวกกล่องของนะ บล็อกชุดบล็อกชุดกล่องเก็บเครื่องมือ
mm-hmm.
อันนี้ก็จะเป็น พวกบล็อก ลมนะ
Oh yeah.
อันเล็กอันใหญ่
That's badass. I need to be a flight attendant.
ก็จะมีอยู่บนหลังคาด้วย
<laughs>
เขามี อยู่ทุกซอกทุก
Lay the whole plane down there.
มุมเลย
I like flying.
นี่ครับใหญ่
Bronco, no mames, güey.
ตัวอะไร
Yo quiero verlos como mi, mi Reebok.
โหสวยมากอ่ะ อยากมีไว้ที่บ้านนะ
That, dude.
อันนี้ก็คือจ่ายเงินสด จ่ายเงินสดได้ แล้วก็รูดบัตรเครดิตได้อยู่ในนี้เลย เป็นเหมือนห้างเคลื่อนที่ดีๆนี่เองอะครับ ที่ขายพวกอุปกรณ์รถนะนะ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะ เอาแบบ ดูแบบคร่าวๆนะครับ
Hey, how much you want for this? Hey, Bruce.
What's up,
How, how much is this?
Uh, twenty-two hundred?
Really?
Yeah.
It's only twenty-two hundred? Shit.
Twenty two hundred อ่ะ
Yeah, dang.
Come on, twenty-two hundred.
That's not bad.
Block
Yeah, that's not bad. twenty-two hundred is actually pretty good. Shit, I think I paid what, twenty-five hundred for my roll cart.
very good.
<laughs>
Twenty two hundred,
Yeah, I
right?
Güey, me lo llevo, güey, porque
I paid twenty-five hundred for mine. This one,
You pay
no
this one's bigger.
twenty five?
mames,
Yeah,
güey.
but this one's bigger.
Oh,
Look,
Ahora más
<laughs>
oh, you small,
eres pinche
small money.
Magnum, güey.
Yeah.
mine's like here,
Son los tuyos, puro mano.
Oh,
but this one,
Otros me aprietan, güey, bien culero, güey.
wow, so good.
big money.
เนี่ยครับบล็อกเล็กบล็อกใหญ่
Pero de un Magnum haces dos, güey.
แล้วก็ จะเป็นอย่างเงี้ย
Para usarlo dos veces, güey.
มีช็อตนี่ นี่ครับเป็นเคาน์เตอร์
No mames, güey. Tienes las manos más chicas que yo, güey.
นี่เคาน์เตอร์
¿Qué calzas de zapato?
นี่ของโดยรวมนะครับ มันก็จะเป็น
Sí, depends.
มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Pero más vergudo que yo, pues.
ที่มันมีอยู่ในนี้นะครับ ข้างหลัง
Huevo, güey.
ผมก็ให้ดูคร่าวๆไว้ได้เท่าที่เท่าที่ให้เห็นนะ มันก็มีหมดเนี่ย นะครับ
Y no uso Magnum, güey.
มันก็คือเราไม่ต้องออกไปซื้อไหนนะ เขามาอยู่ที่นี่แล้วก็ซื้อที่นี่ได้เลย อยากได้อะไรที่จะเอาต้องที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ยเขาก็จะมา
Black and the purple ones,
ถึงที่เรา เขาจะมาทุกวันอังคารตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ย มาทุกๆครั้ง ใครอยากซื้ออะไรก็ขึ้นมาช้อปปิ้งกันได้ ผมว่าคน หนึ่งที่ต้องมาซื้อเพราะว่าผมทำของหาย
Yeah, those are kind of funny looking. Yeah, they look, they look vanilla.
นี่นี่บอก อันนี้เขา
Oh shit, you got beef jerky?
lifetime warranty
Yeah, bro.
The little sticks.
everything ทั้งหมดนะ
And I have the the other beef jerky too.
ครับ
Ah, well.
อันนี้มี warranty ทั้งหมดคือเสียแล้วก็เปลี่ยนได้ เขาก็รับเคลมรับเปลี่ยน นี่ คนขายฮ่าฮ่า
You want beef jerky?
นี่เอามีของกินด้วย
Yeah, see jalapeno right there too.
Jalapeno.
Jalapeno, what what is the jalapeno?
Jalapeno.
ฮะ
<laughs> Yeah, spicy.
Spicy?
Yeah.
Yeah.
You like?
Yeah.
I saw a lot of those, the cheese, those right there. I saw a lot of those.
I'm gonna, I'm gonna try one. Put it on my account.
<laughs> โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้อง
I think at one time I, I think I owed you like sixty dollars on my account just on jerky.
เดี๋ยวผมต้อง ซื้อก่อน จ่ายตังค์ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ ที่อู่ก็
Just on jerky.
ข้างล่างก็
<laughs> Yeah, just on jerky. <laughs>
มีรถทำอยู่นะ มีแว็บขอลุงขึ้น มา
Fucking Eliseo, like he'd be like, "What the fuck? You're buying more jerky?"
ขอลุงขึ้นมาซื้อของก่อนเพราะว่า
Thank you, sir. Appreciate it, man.
No, appreciate you, bro.
อยากถ่ายด้วย
Appreciate you, homie.
Ay, güey, tu terreno, güey, ya se lo vendiste, ya le vendiste enfrente a tu suegro, güey.
Hell no.
<laughs>
Hell no. I'm not gonna sell it ever, way.
Hey, you, you don't be hunting out there? How many acres on?
No.
มีแว่น ด้วยนี่นะครับ
forty-seven total.
You don't be hunting?
มีของ
Like pigs? There's too many pigs, dude. They be fucking up the crops.
There isn't pigs.
There isn't? Venaditos, a mí me da lástima los venaditos.
มีออฟเลยด้วย Me too.
Sure.
Los, los marranos sí los mato. Venados, no, no, no.
นี่ครับ
Size, bro. Con tu madre, güey, chingo de venaditos.
Yeah, bro. Un pinche menudo ahí.
Yo! Yep.
Pásale, güey.
Cliente en la oficina. All right, hold on.
เอ่
I'll put that, bro.
อ
Yeah,
Yep, I'll put that.
you put it on? Okay. Thank you, brother.
Thank you, bro. You just got one, but that way?
Yeah. <laughs> นี่ผมก็เสียตังค์นะครับ
For your blog, huh?
<laughs>
There you go.
uh,
For your YouTube channel?
yes, YouTube channel.
There you go.
Yes.
Fuck, esa está bonita. Okay, boss. Speed.
Este es medium small.
Large, boss.
¿Ah, sí?
Yeah. That one nice. Yeah, that one nice.
Yes, nice. Thank you.
Thank you, boss.
That's it.
Got it. Have a good week, all right?
Thank you.
Thank you, sir.
Bye.
Bye. See ya.
See you.
¿Cuánto menos? ¿Cuánto menos?
<laughs> นะครับผมก็ได้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันก็คือรถหนึ่งคันนะ ที่ผมนำเสนอที่ของที่ที่อู่เข้ามากันนะนะ ที่เขาจะมาขายกันในอู่อะนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมีไอศครีมไอศครีมเผ็ดอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้เขายังไม่มานะ แล้วก็ถ้าเขามาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ที่ผมบอกว่าไอศครีมเผ็ดอะนะ อันนี้ก็หนึ่งคันที่ผมซื้อของไปแล้วก็เข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับ วันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งที่พิเศษ มีพิชซ่ามาขาย เป็นพิชซ่านะครับ มาขายที่อู่เป็นของกิน ผมก็เลยจะดูกันว่ามีอะไร อันนี้ลุงเขาก็ถามว่ามันมีอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างโจก็มา
No, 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 that's not. I don't know what he's saying.
Come here, sir.
No, he just
Come here. You can you can touch your hand.
Oh, I can touch.
<laughs>
Yeah, look like
อันนี้มันคืออะไรลุง
you can't touch, you go away. I mean, you know, oh.
Yeah, no, no.
อันนี้มันคืออะไรลุง
อันนี้พิซซ่า
You come
อ๋อพิซซ่าที่เขามาขายใช่ไหม
Hot pizza, hot pizza.
อ๋
Five, five dollars pizza
Okay, yeah, yeah.
อ
How much?
company, five dollars. Eight dollars, eight dollars.
Eight dollars.
อันนี้ถาดละแปด เหรียญ
I put, I put before uh, we eat together. Too much.
I got ten.
นี่นะ
Yes.
ถาดละแปดเหรียญมีพิซซ่ามาขายถึงอู่ด้วยที่นี่
Now relax.
ก็คือของกิน
Hey, yeah.
ท้องถิ่นของที่นี่นะครับว่า
No, no,
มันมีอะไรบ้าง เขาก็ขายก็เหมือนบ้านเราอ่ะก็มีลูกชิ้นไส้กรอก อีสานไก่ทอดส้มตำ
We eat together. We, I mean, not able to eat one person.
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขามาขายในช่วงนี้นะ
But maybe you.
เขาก็ ไม่
I don't miss miss with you all the time.
อาจจะ ไม่ได้ทำงานเขาก็มาเป็น
But gotta remember.
รายได้พิเศษของเขา
I probably could. <laughs> Not even gonna lie to you. <laughs>
ถาดละถาดละเท่าไหร่อ่ะ
Yeah,
Okay, guys,
How much
yeah. Get it okay.
Nah, relax, nah, chill.
เอ้ย
ถาดเท่าไหร่อ่ะลุง
เอ่อแปดแปดล้าน
แปดล้านเขาถาดละแปดเหรียญนะครับอันนี้
Yeah, แปดเหรียญ
มันมีมันเป็นยังไงบ้าง
Yeah, pepperoni
เป็นอย่างเงี้ยอ๋อเปปเปอโรนี
pepperoni มันดูว่ามันสวยมากเลยนะ
อ๋อ
มันดูเหมือนอร่อย
ใช่
เราเราเราอยากได้อันนั้นมีผักมีอะไรนั่นนะ
อ่าฮะ
แต่อันนี้ไม่มี แต่ว่ามันดูดีอยู่
ใช่ใช่ใช่
ดูดีอยู่มาลองดู
อันนี้ลูกผมชอบกิน
แล้วแกแกนั่นแล้วนี่เนี่ยจ้าจ้าด้วย
ใช่หน้าเนี้ย เหรออ๋อ
มีผักมีอะไรที่จะไปเขาเขากิน
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ ที่วันนี้มันมีของแปลกๆมา มันก็ไม่ได้แปลกหรอกมันก็คือพิชซ่านั่นแหละ แต่มันแปลกตรงที่ว่าเขาเอามาขายที่อู่ มีคนเดินเขาเดินมานะ อันนี้คือเขาเดินมา คนนู่นน่ะนู่นนะมอเขาเดินมาขายนะ อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจในสิ่งที่ผมทำและนำเสนอไป ถ้าคุณชอบก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ